นี่แจ่วกับเพิ่นไม่ได้กินแจ่วปลาแดกมื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นอัน
หินที่เจ้า
กินแจ่วเก๋อ
เจ้าเก๋อ
แจ่วเก๋อมา กินส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาหน้าเจ้าบ่กินนะ
แจ่ว
กินทางโนยโลดนะนนท์
นี่เพิ่นถ้ากินทางหน่วย กินทางหน่วยเพิ่นว่า กินทางอันหน่วยมันเสียนะ กินแต่อันนี้มันได้แล้ว
กินทางนู้นมันก็ขาของ
น้ำปั่นไหม น้ำปั่นผมกินน้ำปั่นกับส้ม กินน้ำหวานแล้วกินส้มเฮา กินส้มเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินส้มมื้อนี้ กินข้าวแล้วล่ะกินส้มตอนเที่ยงๆ ส้มเด้อ
กินแบบไม่ทำหมด
กินน้ำหมูก็ไม่ทอดเด้ หมูกับหมูเกลียวหมูแดงก็มีทอดเนาะ มันแดดเพิ่นว่า กินส้มแบบเซอร์หมู ทางนั้นก็เซอร์กรุบ มันฮ้อน อากาศฮ้อน ใส่หมวก
เอาเดี๋ยวไปอ่านเอาข้าวเสียบเอ็น
เขามีอันนั้นเลย ห้องเลยเตี้ย ห้องเขากินส้มเลยเตี้ยล่ะ ห้องพี่เลยได้ห้องได้ห้องท่านผู้ชมในห้องพี่น้องทุกคน
ส้มซะละ
กินส้มนะพี่น้องเด้อ
เจ้าหลายคน
ส้มนำกัน
เจ้าหลายคนจะเอ็นเบอร์
นะ
เจ้าหลายคนจะเอ็นเบอร์
อ้าว จำไม่ใช่ก่อน
ไม่กินนะ ป้ามาอีกมันน่า
เพิ่นมาครั้งนี้เกี่ยวไปเลย เพิ่นจะคุยชวนไปเลยครับเบิ่ง ช่วงเช้า เขาเพิ่นเอาเกลือให้ก่อนมา
มันมีตำปลาแดก
ไม่ตำปลาแดก
ไม่ตำปลาแดกแสบและสีพร้อม
ตำปลาแดกสีพร้อมเพิ่นว่า ความละโต ความละโต มากินนอนกันเลย
น้อยนะ
ฮะ
กินแบบแม่แช่แม่ทอดทุกมื้อพอ
ทุกมื้อก็มีทอด โมก็มีทอด โอ้ย กันเอาอยู่หน้าห่มได้พี่น้อง กันเอาอยู่หน้าห่มมันก็ไม่ทอดเอาได้
มันดำเลย
เพิ่นย่านดำ
มันดำ มันย่านดำเด้
นั่น ย่านดำเพิ่นว่า มาได้แสบๆ เด้อแจ่วเด้อพี่น้อง น้ำปั่นพร้อม กินส้มมาไปแล้วก็สูตรน้ำหวานนะพร้อมพี่น้อง นี่ พวกโมเคลนี่กินส้มมาพร้อม สูตรน้ำหวานนะพร้อม <laughs> ทั้งส้มทั้งหวานกินปนกันเลย
หมดแดงนะจ๊ะ
ให้น้ำปั่นเด้อ พวกหมดแดงน้ำปาดอย่างเดียว ระวังเด้อ ถือมือเด้อ
แม่ค้าเอ็นนะ
แม่ค้าเอ็นนี่ แม่ค้าเอ็นให้น้องนี่แม่ค้าเอ็น เมื่อกินเอ็นแล้วมากินส้ม มื้อนี้อยู่ร้านน้ำปั่น
เอ็นด้วยปิ้งเอ็นเดี๋ยวนี้
แม่ค้าเอ็นนี่
เอาของเจ้านะ
มาขอกินส้มนะเพิ่นมื้อนี้
ต้องขอกิน
โน้ยมันก็แต่เก่าจะเข้าว่าเขากินแบบว่า มันจะมีเค็ดแห้วถ้ากินโน้ยมัน
นี่นะ
มันจะมีเค็ดแห้วนั่น ย่ำ
ของไหม
ย่ำเบิ่ง มันเค็ดแห้วแล้วแบบมันแก้เค็ดแห้วนี่ก่อน ส้มพี่น้องกินส้ม ส้มพี่น้องเด้อ ครับจ้า กินส้มกันหวาน เพื่อจะเจอเพื่อไปเห็นกับกินส้มกันได้พี่น้อง
พอแล้ว
อยู่ก็อยู่ไก่กับมากินส้ม เพิ่นจะคุยความลงใช่ไหมกัดเป็นมา เพิ่นมีปานเนาะ
เขากินสะทางกินน้ำแกงซ้ายด้วยนะ
พยายาม
แล้วก็ท่าแดง
ไปกินส้มไหม
ครับช่องให้ก้อนลงไป น้ำปั้นของน้ำปั้นต้นนี้น้ำปั้น เพื่อน้ำปั้นมองเก่ามองเดิม
สามแยกบ้านน้ำพองหา
ตามอย่างนะพองตาคือเก่า มองหม้อแบงคือเก่า น้ำเป้ยนะน้ำต้มน้ำหวานเหมือนน้ำตาลบ่
น้ำตาล
น้ำตาลต้ม เปย ตอนนั้นก็สองตุก
แล้วโมกูจะรีวิวนะ
โมเพิ่นน่ะเพิ่นจะได้โมพี่น้องเพิ่นจะได้โมเพิ่นก็ไปซื้ออยู่ร้านครับเพิ่นแล้วเขาหาอยู่ตลาดนะ ไปหาไปซื้อแถวร้านนั่นแหละ มีจักราคาเลย ไปถามมึงจะเขาให้เท่าเลย เพิ่นมาท้าขาวขาวบ่จักราคา
100บ่
โมนะ มีรู้จักราคาเนี่ยเอาไปถามเขาเขาให้หน่อยเลยมีจัก
อุ้มมาพี่ทางหน่อยนะมาซื้อน้ำปั้นนี่มะ ไร
ว้าวอีเดตี้กินส้มก็ดี
เอาเยอะกินส้ม
กินส้มเด้อพี่น้อง ส้มน้องกันพี่น้องส้มน้องกัน กระปอกกระแป๊กไอติมไปแล้วพี่น้อง
ซื้อเลขนี่ติ ซื้อ5 บาทซื้อมือลำหมดลอยมือหวานก็หมดลอย
กินส้มพี่น้องกินส้มมือเก่า กำลังยังมืดมาได้มืดสองสามความละ อย่างเลอ มาหมงหน่อยสองมาสามมา
นั่นละมา
ให้เขาท่าน้ำแทนใจ
เพิ่นจะไปแล้วพี่น้องเพิ่นกินมาเพิ่นมาเอาน้ำปั้นแล้วเพิ่นย่านเขาท่าน้ำแกงไส้เพิ่นกินเครื่องจอกละ เพิ่นกินมัดสู่จอกได้นี่นะ เพิ่นสีมังกรสู่จอกเพิ่นจะไปแล้วบาดนี้ กินอิ่มแล้วจะไปเพิ่นมา เดี๋ยวมื้อละ บ่ได้ตี้มองเลยบ่หายเอ็นนะ
ม่อง
บ่แน่บ่เพิ่นฮู้จักแน่เพิ่นเหลือเขาก็ฮู้จัก
โอ้ย
บ่แน่มามองเหลือว่างเหลือตั้งอยู่แถวเหลือก็บ่ได้ติล่ะ
ตั้งอยู่ก็กันก็หาน้ำปลานี่แล้ว
ตั้งเครื่องกับหาน้ำปันประมาณ
ประมาณ3
ประมาณสาวไก่เลยเนาะ
ที่นาทีหนึ่ง
ที่เรานาทีหนึ่งเพิ่นว่าร้านเครื่องการเพิ่นมือแล้วพี่น้อง จังมือจังสิไปอัน ไปซื้อเอ็นเพิ่น